สบายดีสบายดีสบายดีจากประเทศอเมริกาเนาะเมื่อวันนี้เขาได้มีโอกาสมาสีแตงดอกไยลูกสายเราพวกเขาเห็ดพิธีอุ่นดอกเนาะแล้วกับมีหลายคนที่ว่ามาซอยเนาะแล้วก็หลายคนมาะตะทางหลัดแล้วเพื่อนก็ได้มาเห็ดฝักขวานให้เอ้ยเนาะแล้วก็ได้มาจัดดอกไม้แล้วก็มือวันนี้ก็เป็นมื้อที่ว่ามื้อสารบัญดีเนาะมันจิเ่านอะเป็นแม่เจ้าบาวแล้วก็โด โดยโดยแล้แกอยากให้มทุกคนหูนะ้เนาะมีไซเนาะว่าฮาอยู่ประเทศมีรีการฮาก็มีร,า,ร,มรายการอุนดอลเวนี่เนาะ สบายดีท่านผู้ชมอันนี้ก็มือวันดีเนาะมือหนึ่งที่ว่าเป็นงานดองของลูกสายอของข้าพเจ้าอันน้ก็มีคนมาหวม่วมงานอดองมืออื่นนี่ก็เป็นมือพิเศษเนาะมียาฮเจ้าเบาวมาจากทั้งนี้แล้วก็ขึ้นมาบ้านแล้วก็มีเห็ดสู่ขวัญเจ้าสาวเจ้าเบาแขกก็จะมาหลายแล้วก็ อาณาลังจาอาณาสลองอาณาเมือรังจ่าอาณาสู้ควัญยังเรียบร้อยก็ไปสลองกันอยูอนอาเอเชียนเพอร์ห้าอาหารอาก็มีเซิร์นแขกมาประมาณ200กว่าคนอามาสลองอาพิธีอาสมรสพิเศษของอาณาลูกสายเนาะกับลูกสาวอาณากขอขอบใจที่ท่านผู้ชนได้ตามันาในซ่องนี่มาเบึงจะิู้ว่านก็อาฮีดคองเะเนณีอาา แต่งงานอยู่ต่างประเทศนาอป,ป,ประเพทนี้ล้าวนันแหละนาออยู่ต่างประเทศเป็นยังไงก็ให้ทุกคนจะได้อา่อาได้เห็นน้ากันก็ขอบใจลายอตอนนี้ก็มีแขกพิเศษมาอีกแล้วนอาอนางเค่แล้วก็มีอา่อานอทานแดนโยกมา่วมแล้วคำแล้วคำแล้วคำ สบายดีนี่แขกพิเศษนะเออซื้อนางเคสบายดีเออเพิ่นก็ได้มาหวาม,มานาะอุญดอกน้ำกันนะทุกท่านที่มางานวิวาของ,งวันนี้ขอต้อนรับด้วยความยินดีสุภาพสตรีบรุตรทางลาาาไลยมาอวยพรใส ความด้วยน้ำใจของขวัญมามเ่อสบายดีพ่อแม่พี่น้องคนลาวที่เบิ่งอยู่ในขณะนี้โดยคณะขน้อยซื้อนตเน็ตคำภูหงนอกอยู่เฟสบุ๊กแล้วก็ในขณะนี้อยู่เฮือนน็อต my business partner น็อเฮิดเวียงนำกันและเพื่อนท่าน สิกินดอกลูกสายมืออื่นนี่โดยโนษณาจเอาขคาวนี้มาฝากนอกขะนาะกินดอกลูกสายยืนณที่นี้เมืองซัแลมันโตรัดแคลิฟอร์เนียเด้อขณนเด้อโดย Hi Sandra Hi Sand c r o n i n a Moscas over there Yeah c a m o n i n c o n i n Yeah you on the camera already s t h a t s my beautiful super agent from a u s a l i a Hi Sand Nice to see you ไอเดีย้่ใส่ไม่เดือใ่มา่เจะ่บกค่ไปอดับปนบทันหลายสิ่งหลายอันในเงือนคนลาอยู่อเมริกาเด้อค่น้อยเด้อโดยนกกดีใจที่นกได้พ่อแม่พี่น้อง ที่มาประเทศที่ซ้ำกันยังมีโอกาสเนาะได้เห็ดแก้วเห็ดดองให้ลูกให้ล้านเนาะขนมเนาะตามปะฟินีเราเหรอมืออื่นนี่พวกเขาจะแห่อายจะแห่มาแต่พูนโดยบล็อกหนึ่งจะแห่เคยเนาะเป็นพิธีแห่เคยเขาจะแห่กันเข้ามาโดยหลังจากนั้นเข้ามาแล้วเราก็จะมาห้าเจ้าเศร้าอยู่ณทีน่นี้มืออื่นนี่จะเป็นพิธีมัดแคน้นซู่ควนเป็นสิริมงคลอยู่ที่บ้านหลังจากนั้นแล้วพวกเขาก็จะได้อ่ากินเนาะกินข้าว กินข้าหวห่มผ่กกินปลาห่มตอนกันยู่ที่หานอาหารเอเชียนโปรนอกมืออื่นอันนั้นเป็นรายการข้องมืออื่นได้ขนาดเดอ้อก็ขอบอ,อกขอบใจฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือความััความแผงก็แสดงความหูบุญคุณน้ำทึกทานทีเบิงขอขอบใจเดอ้อ หรือตอนนี้วิดีโอแม่วิดีโอแล้วแล่จะเอาสองให้แม่ด้วแม่ไปเช็คนยูในยูทูบแม่ซื้อยังจอันนี้ชื่ออ่ะแม่ตู้ทองเกนอยู่ซากาเมนโตนี่แหละเป็นองนนี่แม่ตของเจนนี่ันแล้ว แม่ตู uesday, e, ้ของเจ้าสาวนั่นเองแม่แหละแม่เลยหลายเด้อเดี๋ยววันนี้อยากจะฝากกันท่านพ่อแม่เจนี่นะโอ๋อกับลมเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่แหละกับเออบอกให้เพิ่นเป็นห่วงทางแม่ตู้แล้วว่าพี่ๆน้องๆทางนี้จัดการให้เบิร์ดบอกให้ยากบ่ยไว้เป็นห่วงหลายกลับฝันดีให้ถือหว้ยรถตอรี่เป็นเศรษฐีเงินล้าน สบายดีสบายพี่เดชสาวกับน้าบ่าเพิ่นได้มาเยี่ยมยามเนาะพ่นมาไายหูปนมื้ออานนั้นเป็นงานห้วยสบายดีสบายดีสบายดีจากประเทศอเมริกานาะมื่อน,นี้เขาได้มีโอกาสว่าสีแ่งดองหายลูกสายแล้วพวกเขาเห็ุพิธีอุ่นดองเนาะ แล้วก็มีหลายคนที่ว่ามาซอยเนาะแล้วก็หลายคนมาจะทางลัดแล้วเพื่อนก็ได้มาเห็ดพะขวนให้เอ้ยเนาะแล้วก็ได้มาจัดดอกไม้แล้วก็มันนี่ก็เป็นมือที่ว่ามือสานวันดีเนาะท่านสิบ้าละแล้วก็ทีได้มาจัดสากดอกไม้นี้ง,งามๆเนาะและฟากนี่กับใหม่เข้ามาเพราะเขาน้าที่ได้บุชาเนาะอ่าอ่าน,าน,นในเมือไผ บี้ซุขสะคอครัมณีวงศ์ซึ่งเป็นรับเป็นรับเป็นแม่เจ้าบาลนั่นเองน้องธรรมโชวเนาะโดยเขาเป็นซึ่งเป็นแม่เจ้าบาลตลอดโดยโดยเป็นแม่เจ้าบ่าวละกาศโดยโดยลระกาอยากให้มาทุกคนหู้เนาะมีไซเนาะว่าเฮาอยู่ประเทศอเมริกาเฮาก็มีรายการอุ่นดอนแล้วนี้เนาะละกาน้ะโดยเขาเขาอยู่อเมริกาเขาก็มีเขาก็เป็นมีแบบนี้ลำลาวเนาะ

เพวกเขาได้มาจัดดอกไม้สดเนาะเป็นสากอันนึงทิวาชีเตรียมต้อนฮับแขกเพราะเมื่ออื่นนี่ทีได้มีร้ายการท่วาแห่เคยเนาะแล้วกับเมื่อนี้นี่เป็นมื้อแรงนี่อ่าแล้วก็มีจ้องแล้วก็มีแซดดิ้งเพราะว่าพวกเขามาเตรียมงานเมื่ออื่นเนาะแล้วก็มาทายหูกันแล้วก็ใครก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ยูพี่กับแมนหลายคนนเพิ่นได้มาเยี่ยมอยากถามข่าวอันนี้แมนกยจอยเนาะมาจากอารนตาจอเจียทาว อันนี้กับแมนเออยเนาะคนมาแต่นันบ้านโรายลนโดยเอาไปแมนเทยแล้วโซอันนั so, ้น,น,นอันนี้ welcome to อีกอย่างก็เอเชียนยังสำรอบงานโดยโดยแล้วกับนันกัหลายคนมาอยากโอ้มีไสเมื่อวานนี้เนาะม่เห็ดดอกไม้สดใส้เวลาเกือบ14 5สี่หา้สโมงและประมาณ6คนเห็ด แล้วแอปเตอร์งานเฮาเมื่ออื่นนีน่เนาะเฮากับซีโยกดอกไม้นีน่เนาะไปจัดอยูฮอ่เพิ่มพอวันหนึ่งมาเฮาสซีเห็ดอ่าสู่ขวานเนาะประเพณีฮีตคองเฮาอยู่บ้านเฮาและแอปสเตเดนแล้วฮาหาันสีได้โยกดอกไม้นี้ไปอันนะไปอ่าสถานที่หรือว่าไปห่อต่อเนาะแล้วอันนี้กับเฮือนนี่ส่วนหลายกับซีเมนประดับเนาะอ่าดอกไม้วาสันซ่าไปดึงังให่ใหญ่เลยทำตรงเนาะ <c oughs> ไม่ให่แค่ดึงเงินทำนี่คือ่ธรรมดาทำตรงเนาะเด้ กโดยโดยแล้วเมื <c oughs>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  ่ออื่นกะสิได้แหนสมอันนั้นต่อเนาะเพราะว่ากะเป็นรายการที่่าแห่เขยแล้วก็สิแห่เข้ามาโดยแล้วก็ตื่นเต้นหลายแล้วกะคันมืทุกคนอยากเห็นเนาะว่าชีวิตอยู่ประเทศอเมริกาเอ้ยเฮ็ดดอกแนาวได้กะมาเบิ่งน้ำกับโดย Thank you โดยบาย ขอให้พี่น้องจงได้อภัยเมื่อเลิกจากงานเดินทางกลับบ้านขอให้มีโซคอย่ามีทุกข์มีอาหลงร้านมาขอมาคุณเนอผู้ขากาเป็นเจ้าภาพเรียว่าเจ้าโคดลุงต้าเอ่ออาวุโสจะได้บานได้เฮือนได้เขาเขตนี่ละ ละกาเป็นดีอกนิใจที่ไ้นบะฮวมง้านแต่ง้านของร้านสาววันนี้ขอบวกขอบใจต้องยาดีพี่น้องทีในเดินทางมาจากทั้งไก่ทั้งไก่เอ่อว่าหลยจากรัดเบื้อง้ัดเอื้นเบื้องเอื้นหลยผัวหลยคนโยมวันนี้ก็เป็นมือเริ่มต้นอ่าราคายาพี่น้องเพื่อนู้มูอก้องทั้งหลายทีอย่ทั้งดอกบานแก้บ้านผลนกำลังนห่วมกันรับประทานอาหารมวอนเซิน เป็นการนันนาอุ่นดอกรือนีเดอม์รือนีอร์พิการอุ่นดอก้วก็ขอขอบใจน้ำลวงร้านทุกคนยาที่พี่ดองที่มากำลังที่เป็นอัานอาแตงา่งผ้าขันแต่งอยู่แต่งกินแต่งหลายชิ่งหลายอย่างแล้วก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนที่ได้เดินทางมาหอดมาถึงอะไรขอข้อยมีมความสุขความเจริญเกิดได้ไข่ข้อยได้ขอให้มีเนื้อขอให้มีสุขคิปีสวัสดีเนีอายุวันนาสุขค,คาภาะตลอดกาลดนานทุกผู้ทุกคนทอนสาธุ นะ้องท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบงานอุ่นดองแบบสไตล์แบบสบายๆบนะ้ำแบบแฟมบิลี่แฟมบิลี่เนาะอาจจะ่ได้แบบพิธีพิธันเนาะพายักนุง่งไม่ได้กระนุงนะ่งเนาะแบบฟรีสไตล์เนะาะท่านผู้ชมเนนะาะเพราะว่ามืออื่นมืออืพูดว่าอาจจะเป็นมือของแท้เนาะใครก็จะแต่งตัวแบบเท่ๆลอๆเนาะแต่ว่ามือน,นี้มันงานดองแบบคืออยู่ร้าน่เนาะก่อนมือะแต่งงานมือมือต้อนแรงนะเขาจะมีการอุ่นดองนะอันนี้ก็คือบรรยากาศเนะาะแขกแขกพี่น้องหรือว่าอย่างใครเจ้ากมาเนาะเห็นบอกกินข้าวกินน้ำเนาะ ตอนนี้อยู่แคลิฟอร์เนียนี่ประมาณน่ะหนาวซัลาร์เมนโตหรือนี่น่ะนะแปดมงย่างนะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าจะให้เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆได้นะท่านผู้ชมเนาะด้ออาและอ่ะนะยุพี่น้องเวลาน่ะนะเขาอาจจะมีเต่าแบบลักษณะงไปนี้เนาะอาจจะไม่ได้แบบมานามีเต่าแบบมีฟืนมีไฟแบบอ่ะนะล่มวัวล่มควายแบบอาจจะแบบนีลักษณะงไปนั้นขึ้นอยู่เมืองลาวเนาะแต่ว่ากัมีบรรยากาศแบบ มีซี่งมีจีมีข่าปุ้นอย่างที่เนาะมีตำมังหุงเนาะแล้วก็มีอะไรนะแหนมเข้าเนาะมีแต่แหนมเข้าเนาะเครื่องดื่มก็จะมีอะไรนะเหล้าบองยาเนาะเหล้าบองยามีเบียร์มีอย่างที่นะท่านผู้ชมเนาะแบบง่ายๆไงๆเนาะ